สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพามาชมวิธีการทำคอกเหล็กสำหรับบรรทุกเหล็กเส้นยาวๆนะคะใส่กับรถ4ประตูนะคะซึ่งช่วงกระบะหลังจะสั้นๆนะคะพอดีบ้านเรา ปลวกขึ้นไม้นะคะบางส่วนนิดๆหน่อยๆนะคะพอเราจะไปซื้อของร้านวัสดุก็ไม่มาส่งให้นะคะก่อนอื่นเราก็จะทำการวาดแบบก่อนนะคะว่าเราอยากได้ประมาณไหนนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มาชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนทำการตัดเหล็กนะคะเราก็จะทำการวัดขนาดรถก่อนนะคะว่าในกระบะเราความสูงตรงหัวรถเท่าไหร่แล้วก็ความสูงตรงท้ายรถเท่าไหร่นะคะเพื่อที่เราจะทำขึ้นมาแล้วจะได้พ้นหัวรถกับท้ายกระบะนะคะ เมื่อเรา วาดแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใช้ เหล็กกล่อง 2x1 นะคะในการทำพอเราวาดแบบเราก็นับเส้น ขนาด ความยาวของแต่ละเส้นที่จะทำด้านหน้ากับด้านหลังก่อนนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะที่เราทำก่อน เราตัดเหล็กให้เรียบร้อยนะคะ โดยตัดตามแบบที่เราได้เขียนไว้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งแบบเอาไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ เมื่อเราทำด้านหน้า เราออกแค่พออยู่ก่อนนะคะทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ เมื่อด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็ทำ เหล็กที่ตั้งด้านหลังนะคะ ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ระหว่างการออกนะคะเราควรจะใช้เหล็กฉากนะคะที่วัดฉากค่ะ วัดตลอดเวลาตั้งเหล็กนะคะ เพื่อที่จะให้รอบด้านนะคะได้ฉากได้มุมนะคะพอเวลาเราทำโครงไปเสร็จแล้ว เขาจะได้ไม่เอนนะคะ หลังจากเราทำกรอบสี่เหลี่ยมได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้วนะคะเราก็จะเอาเหล็กส่วนที่เราตัดทำ พื้นด้านล่างค่ะ ตัวขา ด้านล่าง เพื่อที่จะวางค้ำให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ระหว่างการทำเราก็ใช้ไม้วัดฉากเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราทำขาเสร็จแล้วนะคะสองด้านเราก็จะเอากรอบสี่เหลี่ยมที่เราทำไว้ทีแรกนะคะเอามาต่อกันนะคะ หลังจากเราออกติดทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้วนะคะเราก็จะใช้ไม้วัดฉากนะคะ วัดทุกมุมนะคะเพื่อที่จะให้ได้ฉากทุกมุมพอเวลาใส่เหล็กค้ำด้านบนไปแล้วจะได้ไม่เอ็นไปเอ็นมานะคะ เหล็กที่ค้ำด้านบนนะคะตามแบบจริงๆแล้วทีแรกว่าจะให้เขาได้ฉากด้านหน้ากับด้านหลังนะคะยิงตรงเลยแต่ว่าพอดีคนออกเขาบอกว่า ป้องกันการข่วนโดนมือนะคะเขาก็เลยเอาเหล็กที่ค้ำมาปิด เพื่อให้เข้ามุมพอดีค่ะ หลังจากใส่เหล็กค้ำทั้งสองฝั่งแล้วนะคะเราก็จะตัดเหล็กมาอีกตัวหนึ่งค้ำไว้ตรงกลางนะคะเนื่องจากว่าเหล็กกล่อง 2x1 ที่เราซื้อมาค่อนข้างจะบางนิดนึงค่ะอยู่ที่ประมาณมิล2นะคะ ก็เลยค้ำเผื่อว่ารับน้ำหนักเยอะๆจะได้ไม่แอ่นนะคะ หลังจากทำจนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ก็ถึงเวลาไล่ออกทีละจุดนะคะ เพื่อให้แข็งแรงนะคะ หลังจากออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ใช้ใบเจียนะคะเจียขัดให้เสมอนะคะ ตรงบริเวณที่ออกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลองเอาขึ้นมาวางบนรถดูนะคะแล้วก็จำลองสถานการณ์นะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าเหล็กยาวๆวางพาดไปนะคะแล้วองศาจะได้ประมาณไหนนะคะ พอดีเราไม่มีเหล็กยาวนะคะเราก็เลยเอาเหล็กอันนี้ลองวางพาดดูองศานะคะก็พอใช้ได้นะคะ แต่เวลาใช้จริงนะคะก็คือจะต้องมัดติดกับรถด้วยนะคะคอกตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิธีการทำคอกเพื่อ ใส่รถ4ประตูสำหรับบรรทุกเหล็กเส้นยาวๆเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ